สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ChalitaSjo นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาดูวิธีการเก็บรักษาเนื้อสัตว์ของเรานะคะ วันนี้นะเราไปจ่ายตลาดมานะคะ ก็ได้เนื้อสัตว์มีทั้งไก่ทั้งหมูนะคะ แล้วก็มีเนื้อปลาแต่ว่าเนื้อปลาคุณพ่อเขาหมักเกลือไว้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปตากแดดนะทำเหมือนปลาแดดเดียวนะคะ ก็เนื้อไก่เราจะมีปีกไก่นะคะ แล้วก็เนื้ออก แล้วก็อันนี้เป็นเนื้อประมาณเนื้อสะโพกนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นหมูสามชั้นนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเนื้อหมูสันในนะคะ แล้วก็หมูสับนะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นแล้วก็จะแพ็คใส่ถุงไว้นะคะ เราก็จะเอามาให้เพื่อนๆดูว่าหลังจากหั่นเสร็จแล้วเนี่ย เราจะเก็บรักษายังไงนะคะ ค่ะเราก็ล้างเนื้อไก่แล้วก็เนื้อหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หมูสามชั้น เราจะมาแพ็คใส่ถุงกันก่อนอื่นเราจะแพ็คหมูสับก่อนนะหมูสับเราไม่ต้องล้างนะคะ เราจะแพ็คใส่ถุงก่อนแล้วก็ปีกไก่เราจะแพ็คเป็น2ถุงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราหั่นแล้วก็แพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาดูกันว่าเราได้อะไรบ้างนะคะ อย่างหมูสับเราซื้อมา2พาวนะ เราก็แบ่งเป็น4ถุงนะคะ ก็เวลาเราจะทำแกงจืดหมูสับหรือไม่ก็จะทำ ผัดกะเพราหมูสับเนี่ยเราก็จะหยิบมาเป็นแพ็คๆแบบนี้นะคะ เราได้ทั้งหมด4แพ็คนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นไก่นะคะ ไก่อกนะ คุณพ่อจะมาทำแซนด์วิชนะ เราก็เลยแยกออกมาชิ้นหนึ่งนะคะ ชิ้นใหญ่มากเลย คุณพ่อบอกว่าเอาชิ้นเดียวพอเนาะ แล้วก็เราแยกออกมาใส่เป็นถุงซิปล็อกนะคะ อันนี้เป็นถุงแซนด์วิชธรรมดานะ แล้วก็ต่อไปนะคะ อันนี้เป็น ไก่ปีกไก่นะคะ เราซื้อมาแพ็คหนึ่งมีทั้งหมด12ชิ้น เราเลยแบ่งเป็น2ถุงนะคะ เผื่อเอามาทอดเวลา ทำอาหารเย็นทำกับข้าวเนี่ย เราก็หยิบออกมาทีละแพ็คนะคะ อันนี้เราล้างให้สะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ต่อไปนะคะนี่เป็นหมู3ชั้นนะ หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ หั่นตามชอบเลยนะคะ ทุกคน เราได้4ชิ้นนะ แพ็คหนึ่งเราได้4ชิ้น ส่วนอันนี้เป็นหมูสันในเราเอามาผัดผักนะคะ ได้ทั้งหมด3แพ็ค หมูสันในนะคะ ราคาค่อนข้างสูงแต่ว่ามันนุ่มเราก็ยังไม่ได้หมักนะ เพราะว่าบางครั้งเราอยากทาน ผัดแกงอะไรเงี้ย เราก็ เลยยังไม่หมักไว้ เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าเราจะมาทำอะไร แต่ว่าเวลาเราหยิบมาแพ็คหนึ่งก็ทำได้1ออเดอร์ก็คือทานได้แบบ3คนนะกับข้าว3อย่างนะคะ ก็อย่างละนิดละหน่อยเนาะแล้วก็ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นไก่นะคะ เป็นไก่อกไก่หั่นได้1ชิ้นใหญ่หั่นได้3ถุง เอามาทำผัดผักทำแกงพะแนงแกงเขียวแกงแดงอะไรได้หมดเลยนะคะ เราก็ทยอยออกมาทำนะคะ เป็นออเดอร์นะคะ ต่อไปอันนี้เป็นไก่นะคะ เป็นไก่ช่วง สะโพกไก่นะคะ สะโพกไก่เนี่ยเราชอบมากๆนะคะ เพราะว่ามันมีความนุ่ม เพราะว่าเวลาเราเอามาผัดมาแกงเนี่ยความนุ่มมันจะมากกว่าเนื้ออกไก่ เนื้ออกไก่เนี่ยมันจะมีความแข็งกระด้างนะคะ แต่ว่าเนื้อส่วนเนี้ย ส่วนสะโพกเนี่ยมันจะนุ่มมากๆเลยนะคะ ก็เราซื้อมาแพ็คหนึ่งหั่นได้4ถุงนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูกันนะคะ ว่าเวลาเราเก็บใส่กล่องเราแช่ช่องแช่แข็งเนี่ยเราจะเก็บยังไงนะคะ ส่วนของถุงนะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกใช้ถุงได้ตามสะดวกเลยนะคะ อย่างถุงอันนี้นะคะ เป็นถุงแซนด์วิชนะคะ ซึ่งไม่มีซิปล็อก อันนี้ใช้แบบว่าใส่แล้วก็พับเอานะคะ แล้วก็ส่วนอันนี้เป็นถุงซิปล็อกไซส์ อันนี้ไซส์แซนด์วิชนะคะ ใส่แซนด์วิชได้คู่หนึ่ง ก็ถ้าใครสะดวกแบบนี้ใช้แบบนี้ก็ได้ แต่ว่าเราใช้เยอะนะคะ เราเลยสะดวกที่จะสะดวกแล้วก็ชอบใช้แบบนี้มากกว่า ปริมาณก็เยอะกว่า แล้วก็เราใช้แล้วเราก็ทิ้งนะคะ แบบนี้ราคาสูงกว่า แต่ว่าก็แล้วแต่คนชอบเลยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นถุง snack นะคะ ไซส์เล็กไซส์ครึ่งหนึ่งของแซนด์วิชนะคะ บางทีจะใส่หมูสับใส่อะไรก็ได้นะ มันก็สะดวกดีนะคะ ถ้าคนชอบใช้แบบที่เป็นซิปล็อกอย่างเงี้ย มันก็สะดวกนะคะ แต่ว่า ความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเก็บใส่ช่องแช่แข็งกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนแต่ละกล่องนะคะ กล่องนี้นะคะก็จะเป็นหมูนะคะ หมูสับ หมูสันใน แล้วก็หมูสามชั้นนะคะ ส่วนกล่องนี้จะเป็นไก่นะ อกไก่นะคะ ปีกไก่ แล้วก็ สะโพกไก่ นะคะ แล้วก็ อกไก่ที่หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปนำไปใส่ช่องแช่แข็งปิดฝาให้เรียบร้อย แล้วก็นำไปใส่ช่องแช่แข็งกัน เราจะเก็บไว้ทานได้ประมาณเต็มที่เนี่ย เราจะเก็บไว้ประมาณเดือนกว่า 2 เดือนนะคะ เราจะไม่เก็บไว้นานกว่านั้นนะ เพราะว่าเราทยอยออกมาทานอยู่ตลอดนะคะ เราก็ซื้อของใหม่มาใส่ สลับสับเปลี่ยนตลอดนะคะ เราก็อยากให้เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะ อาหารสดที่เรานำมาแช่แข็ง ก่อนที่เราจะทานเนี่ย เราเอาออกมาละลายกลางคืนตอนเช้านะคะ เราก็เอาเก็บเข้าใส่ตู้เย็นนะ ตอนเย็นเวลาเราจะทำอาหารเย็นเนี่ย ก็เอาออกมาทำได้สะดวกสบายนะคะ โอเคค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปแบบนี้กันนะคะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ เราไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย